ความสงบหนักแน่นเป็นเครื่องผ่อนปรนระงับความรุนแรง ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจในกันและกันได้ทุกกรณี โดยเฉพาะความสงบหนักแน่นในจิตใจนั้นทำให้เกิดความยั้งคิดพิจารณาตามเหตุตามผล จึงช่วยให้สามารถขบคิดวินิจฉัยเรื่องราวปัญหาและกระทำได้ถูกต้องพอเหมาะพอดี มีประสิทธิผล พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย
รายการสวัสดีบางแสน
รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับกับรายการสวัสดีบางแสนครับกับผมแม็กกี้ปรัชญาประหยัดนะครับในวันนี้โอ้โหเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับแม็กกี้จะพาคุณมาพบกับอีกหนึ่งงานใหญ่ของเราชาวเทศบาลเมืองแสนสุขกับเราชาวบางแสนครับนั่นก็คืองานบางแสนย้อนยุคครั้งที่ 6 ประจำปีพ.ศ. 2556 ครับผมซึ่งในปีนี้นะครับจัดณแหลมแท่นบางแสนของเราครับเราเนรมิตนะครับลานกิจกรรมแหลมแท่นนะครับย้อนยุควันวานในยุคฮิปปี้นะครับพร้อมกับกิจกรรมมากมายครับปีนี้แบ่งเป็น 3 โซนนะครับมีทั้งโซนบางแสนมหรสพโซนบางแสนลำลึกโซนบางแสนแสนสุขครับผมแต่ละโซนนั้นก็มีกิจกรรมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเวทีลีลาศเวทีคอนเสิร์ตเวทีรำวงหรือว่าจะเป็นร้านค้าโซนถ่ายรูปในยุคฮิปปี้เรียกว่าเพลิดเพลินย้อนวันวานกับยุคฮิปปี้กันได้อย่างสุดมันอย่างแน่นอนครับภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในช่วงหน้าครับ
รายการสวัสดีบางแสน
เสียงของประชาชน
ปริมาณขยะในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขมีปริมาณเฉลี่ยมากถึง 90 ตันต่อวัน และมากกว่า 60% เป็นขยะประเภทพลาสติกและโฟม
เราเหลือเวลาเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นสำหรับพื้นที่ฝังกลบขยะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันลดหรือคัดแยกขยะ
โฟมเนี่ยทำมาจากพลาสติกหรือโพลิเมอร์ จะส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลาง มีผลต่อตับได้นะคะ บรรจุภัณฑ์ชานอ้อย บรรจุภัณฑ์ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ
โฟมเป็นภาชนะที่มีอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ชายหาดบางแสนเราจะต้องเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม 100%นะครับ
ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับมะเร็ง เลิกใช้กล่องโฟมบรรจุอาหารกันเถอะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข โครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
รายการสวัสดีบางแสน
เลยนะครับได้มีโอกาสมาเที่ยวชมบรรยากาศของงานบางแสนย้อนยุคนะครับในปีนี้ซึ่งเราจัดเป็นครั้งที่ 6 แล้วนะครับ ซึ่งบรรยากาศในงานบางแสนย้อนยุคของบางแสนของเรานั้นนะครับ เราจัดบริเวณลานกิจกรรมแหลมแท่นนะครับ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนั้นก็จะเป็นการตกแต่งบรรยากาศเป็นย้อนยุคนะครับในสมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับ แล้วก็จะมีการออกร้านค้าต่างๆนะครับ ในบรรยากาศของย้อนยุคนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการชมดนตรีนะครับจากศิลปินนักร้องนะครับในยุคเก่าๆนะครับ
ธีมงานในปีนี้ก็จะย้อนไปประมาณปี 6070 นะครับ ยุคฮิปปี้ก็เสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้ารัดรูปลายดอก แล้วก็กางเกงขาบานอะไรเงี้ยแล้วก็รองเท้าหัวโตๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นปี 6070 นะครับจะเน้นสีฉูดฉาด ความสดใสครับ สำหรับวัตถุประสงค์การจัดงานนะครับเรา บางแสนของเราเนี่ย ตลอดปีเนี่ยส่วนใหญ่คนจะมาเที่ยวช่วงวันหยุด นักขัตฤกษ์หรือวันเสาร์อาทิตย์ คณะผู้บริหารก็มีความเห็นว่าน่าจะมีการจัดอีเวนต์งานเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหลักๆคือส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีอย่างต่อเนื่อง ในพื้นที่เขตบางแสน แล้วแนวทางการจัดงานบางแสนย้อนยุคก็เพื่อต้องการให้อนุชนรุ่นหลังเนี่ยได้ย้อนรำลึกถึงอดีตประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับแล้วก็ยุคที่ผ่านมานะเราก็พยายามที่จะเลือกเอาธีมต่างๆมานำเสนอในแต่ละปีนะครับที่สำคัญก็คือต้องการอนุรักษ์ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับในอดีตให้คงอยู่กับรุ่นลูกหลานสืบต่อไปแล้วเราก็ต้องการส่งเสริม ร้านค้าชุมชนศิลปะชุมชนนะให้ชุมชน มีการค้าขายกระตุ้นส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ มีการหมุนเวียนด้านการค้าขายนะครับกิจกรรมในงานหลักๆก็คือเราพยายามที่จะย้อนยุค วันวานในอดีตนะครับอย่างเช่นเราจะมีรำวงย้อนยุคนะครับเพื่อให้ประชาชนได้มาสนุกสนานมีหนังกลางแปลง นะฮะหนังกลางแปลงเราก็จะฉายวันละ3เรื่องย้อนยุคไปหนังเก่าๆเพชรตัดเพชรชุมแพเป็นหนังแนวภาคสดนะครับไม่ได้เปิดเทปได้เห็นอรรถรสรสชาตินะว่าการพากย์สดหนังสมัยก่อนนี่ก็เป็นยังไง ทุกอย่างกิจกรรมนี้ฟรีหมดไม่เสียตังค์นะฮะแล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปย้อนยุคไป ในแนวโบราณมีร้านค้าอาหารย้อนยุคแนวโบราณนะครับแล้วก็มีกิจกรรมลีลาศ ส่งเสริมให้ทุกคนได้มาสนุกร่วมกันออกกำลังกายนะครับย้อนยุคไป แนวการเต้นรำในสมัยอดีตนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แม็กกี้นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูภาพบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดแต่ละจุดนะครับของงานบางแสนย้อนยุคในปีนี้ว่ามีอะไรกันบ้างครับตอนนี้เนี่ยแม็กกี้ยืนอยู่นะครับบริเวณรอบๆนะครับของโซนบางแสนมหรสพนะครับซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่ผู้คนเดินผ่านเข้ามาปุ๊บจะเจอจุดนี้ก่อนนะครับเขาจะมาถ่ายรูปกันเพราะว่าโซนนี้เนี่ยจะมีรถเก่าๆเวสป้า มันก็จะบ่งบอกอารมณ์ถึงแบบว่ายุคฮิปปี้ได้ยุคแบบย้อนยุควันวานได้นะครับก็จะมีรถเวสป้าในรุ่นต่างๆมี backdrop ให้ได้ถ่ายรูปกันนะครับหลายคนก็ถ่ายรูปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็เช็คอินกัน นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเขาหน่อยดีป่ะว่ารถพวกนี้ของใครอะไรยังไงแล้วมาได้อย่างไรนะครับ น่าจะใช่ พี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมคุยกับใครได้บ้างเอ่ย ตกลงจะคุยกับใครดี คนนี้ พี่ มากันในส่วนของอะไรเป็นเจ้าของรถกลุ่มตรงนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ก็เอารถตัวเองมากันนะครับ
อ๋ออันนี้คือรถของพวกพี่เลย
ครับผม
นะครับกลุ่มเกิมอะไรของเรามีไหมครับชื่อกลุ่มมากันได้อย่างไร
มามีหลายกลุ่มอะครับ ก็
อ๋อ
เป็นบางคนก็ไม่มีกลุ่มแต่รู้จักกันก็มาด้วยกันนะครับ อย่างผมก็ขับอยู่แถวบางแสนอยู่แล้วครับ
ครับผมส่วนใหญ่เป็นรุ่นอะไรครับรถเวฟบ้า
ก็มีหลายรุ่นนะครับ มีตัวใหม่เลยก็มีครับ เพิ่งออกปีนี้เลย 2013 ก็มี แล้วก็เป็น พวกไล่ๆมาครับ เป็น PX ส่วนมากจะเป็น PX แล้วก็มีแรม แล้วก็ฝั่งนู้นที่แพงๆก็พวกนู้นนะครับแรมเบต้าอะไรครับ ใช่ครับ
ก็จะบ่งบอกถึงอารมณ์แบบว่าย้อนวันวานได้เราก็รวมตัวกันมาโชว์นะจุดถ่ายรูปตรงนี้จุดแรกที่หลายคนเดินผ่านไปผ่านมาต้องเจอก่อนเลย
ครับผม ครับ
นะครับก็คืออยู่กันในบางแสนเนี่ยแหละ
ครับผม
นะครับในปีนี้มาร่วมงานแล้วปีที่แล้วมาหรือเปล่าครับ
มาครับก็มาทุกปีครับแต่เมื่อปีแล้วไม่ได้เอารถมาครับ
อ๋อนะครับปีนี้ก็เลยเอารถมานะครับโอ้โหนะครับก็วันนี้อยู่ด้วยกัน2วันเลยพรุ่งนี้อีก1วันด้วย
ครับผม ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่สร้างสีสันด้วยกันตรงนี้นะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับลองดูตามได้แต่ละรุ่นต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดกันต่อไปนะครับว่าเราจะไปตรงไหนกันต่อพาไปชมตรงไหนต่อเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวตามไปครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แม็กกี้นะครับยืนอยู่อีกหนึ่งโซนนะครับของงานบางแสนย้อนยุคของเรานะครับนั่นก็คือโซนบางแสนรำลึกนะครับตรงนี้นะครับเขาจะจำลองเป็นร้านค้าเป็นบูธอาหารที่ว่าย้อนอดีตนะครับไปสู่บางแสนวันวานนะครับมีทั้ง อาหารโบราณทั้งคาวและหวานมีของเล่นโบราณด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศโดยรวมกันครับ ครับคุณผู้ชมครับแหมนะครับเรามาอยู่ในโซนของบางแสนรำลึกนะครับอย่างที่บอกว่าโซนนี้จะมีร้านค้าร้านอาหารมากมายรวมถึงร้านขายของเก่าของที่ระลึกเยอะแยะเลยนะครับบูธแรกร้านแรกนะครับที่แม็กกี้จะต้องแวะเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับเป็นพวกโปสเตอร์เป็นพวกหนังสือนะครับไม่ว่าจะเป็นในแต่ละรุ่นแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับตรงนี้หาซื้อกันได้เลยนะครับ มากันที่ร้านต่อไปเลยครับคุณผู้ชมครับอย่าได้รอช้าเลยร้านนี้ก็น่าสนใจมากโดยเฉพาะใครที่ชอบสะสมนะครับนั่นก็คือร้านเครื่องทองเหลืองอ๋อนะครับทองเหลืองโบราณด้วยนะครับจะโบราณแค่ไหนและราคาจะเป็นอย่างไรมีรูปแบบอะไรบ้างเดี๋ยวเราพูดคุยกับเจ้าของร้านเจ้าของบูธกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับพี่ครับเดี๋ยวขอรบกวนเวลานิดนึงพูดคุยกับแม็กกี้หน่อยนะครับมาจากที่ไหนครับ
อยุธยาค่ะ
อยุธยาเจ้าของร้านน่ารักมากชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ ชื่อน้องแคทค่ะ
น้องแคทนะครับมาจากอยุธยาเลย
ค่ะ
ขายอะไรบ้างครับเป็นทองเหลืองอย่างเดียว
ค่ะเป็นเครื่องทองเหลืองโบราณค่ะ
นะครับ ทำไมครับมันทำไมมันโบราณมันแตกต่างยังไงครับ
ก็
รูปทรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รูปทรงแบบในการออกแบบนะครับก็คือพวกนี้ยังไงครับเป็นของที่ทำขึ้นใหม่หรือว่าเป็น
เป็นของเก่าค่ะคือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็คือว่าเครื่องทองเหลืองทุกชิ้นที่นี่เป็นของเก่าเป็นของสะสม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาใหม่เลย
ไม่ค่ะ
โอ้นะครับมีเยอะแยะเลยมีอะไรบ้างครับ
ก็เป็นพวกขันตักบาตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อย่างนี้นี่เป็นขันตักบาตรน่าสนใจมากอย่างนี้นี่เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้1,900ค่ะ ค่ะ
1,900ไม่แพงนะครับทองเหลือง 100%
ค่ะลดได้
นะครับแล้วก็เป็นของเก่าด้วยโอ้น่าสนใจมากอันนี้ชิ้นนี้แม็กกี้ สะดุดตามาก นี่ครับ เป็น
ปิ่นโต
ปิ่นโต
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าปิ่นโต
อันนี้จะเป็นลายตอกลายอะค่ะ
เป็นการตอกลาย
ใช่ค่ะ
ปิ่นโตตอกลาย เป็นลายโบราณเลย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือของเก่าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ตกทอดมายุครุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเลย
ใช่ ค่ะ
นะครับแพงไหมครับ
อันนี้5,500ค่ะ
5,500 เป็น3ชั้นไม่แพงนะครับเป็นของสะสมแล้วก็แบบว่าไปวัดได้ด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
เก๋ๆเก๋ๆนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงเทียนก็ดีอันนี้น่าสนใจมาก
เช่นหมาก
เคี่ยนหมากนะครับอันนี้ก็เป็นของเก่าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครบเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิ มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่คีบหมากค่ะ
ที่คีบลูกหมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคือเราไม่ได้ใช้มีดสับเนาะ คนโบราณเขาจะมีที่คีบนะครับ
ไม่ค่ะ
สวยอ่ะ นะครับ ชุดนี้เท่าไหร่
อันนี้6,900ค่ะ
6,900 โอ้ไม่แพงนะมี2ชั้นใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คือชั้นล่างก็แบบว่าเอาไว้เก็บของได้ด้วย
เอาไว้เก็บใบพลูอะไรอย่างเงี้ยลูกหมาก
เอาไว้เก็บไว้ นะครับเฮ้ยโบราณจริงๆอ่ะคุณผู้ชมน่าสนใจมากครบเลยนะครับในชุดนี้เท่าไหร่นะ
6,900ค่ะ
6,900 ต่อรองได้ไหมราคา
ได้ค่ะ
ได้เลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจ ทองเหลืองโบราณที่โซนบางแสนลำลึกงานบางแสนย้อนยุคปีนี้ครับแนะนำครับบูธนี้ครับ ย้อนอดีต 2482 ปู่แดงนะครับ เดี๋ยวดูซิ เดี๋ยวโอ้โหนี่ มีพวกขนมอะขนมโบราณอะคืออันเนี้ยผมยังทันนะช่วงประมาณแบบว่า อนุบาลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหาซื้อตามห้างสรรพสินค้าไม่มีแล้วนะต้องตามงานแบบนี้เท่านั้นคุณผู้ชมเอาเป็นว่ามาเหอะมาดูเองดีกว่าที่บูธของปู่แดงนะครับตรงนี้มีทั้งขนมมีทั้งของเล่นโบราณนะครับหาซื้อที่ไหนไม่ได้ที่นี่ที่เดียวโซนบางแสนลำลึกครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแม็กกี้จะไปอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวติดตามชมด้วยกันแล้วกันนะครับว่าจะไปโซนไหนตอนนี้เนี่ยหยุดก่อนสำหรับโซนบางแสนลำลึกเรื่องของของใช้ของเก่าของโบราณ อะไรไม่รู้ เอาคุณผู้ชมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อดีกว่านะครับมีอีกหนึ่งโซนอีกหนึ่งเวทีที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของงานบางแสนย้อนยุคในแต่ละปีเลยนะครับในปีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันหยดแน่คงจะนึกออกใช่ไหมครับว่าคืออะไรนั่นก็คือ เวทีรำวงย้อนยุคครับผมสนุกมากเดี๋ยวแม็กกี้ว่าจะไปแจมอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันนะครับว่าปีนี้รำวงย้อนยุคจะแซ่บแค่ไหนครับไปดูพร้อมกันครับ
เงียบเหงา ห่างหายเจ้าร่างห่างไกลไปแล้วลับลา ลืมถิ่นเลยนะก็มันสัญญาวิวารวมเยียง แม่บุษบาแม่เกี่ยวรักมา พ่อแม่สองบาทใครจะซื้อบ้างไหม ว่า
คุณผู้ชมตรงนี้เป็นอะไรที่ใฝ่ฝันมากตั้งแต่เด็กๆแล้วบ้านแบบอยู่ชนบทอยู่ในป่าไม่ค่อยได้เจองานแบบนี้เดี๋ยววันนี้จะต้องให้ได้อะ ม้าหมุนเนี่ยแหละม้าหมุนตรงนี้เขามีด้วยงานบางแสนย้อนยุคนั่งได้ไหมนั่งได้ไหมกี่บาทนั่งได้เปล่า นั่งได้ไหม เขาไม่ให้นั่งอ่ะทำไมอ่ะ กลัวหักโอ้ กลัวหัก ผู้ใหญ่นั่งไม่ได้หรอโอ้เขาให้แต่เด็กอ่ะไปดูที่อื่นไปไอเนี่ยชิงช้าสวรรค์ก็ได้ ถามว่าใช่รถบัมหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่รถบัมนะคุณผู้ชมนะแต่จังหวะแบบว่าโอเคมากเลยตรงนี้เป็น ชิงช้าสวรรค์ นะครับมีชิงช้าสวรรค์ให้ได้นั่งกันเพลินๆด้วยดูทัศนียภาพรอบๆบางแสนยามค่ำคืนแล้วก็แสงสีสีสันนะครับภายในงานบางแสนย้อนยุคของเรานะครับสนใจก็มากันได้ไม่แพงด้วย นะครับเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้แม็กกี้ส่งคุณผู้ชมนะครับไปชมภาพบรรยากาศบนเวทีหลักของเราก่อนนะครับว่าตอนนี้บนเวทีหลักของเรานั้นมีศิลปินหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันครับ
มาลำลึกความหลัง เมื่อครั้งและกระนั้นและกระโนน มาฟังเพลงสุรพล เอาให้หายคิดถึง ร้อยเพลงพันเพลงที่ขับขานล้นเป็นตำนานแรงบันดาลใจ เวลาจะล่วงเลยไป ยังอยู่ในดวงใจ ลูกหลานสมบัติละเจริญ แส่ซีไอลือเจ็กนั่ง ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมยังไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมกินข้าวบ่มียังกับ ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ยังไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมพี่ตรมหรือดีละเพราะพี่ขาดเธอ ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ยังไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมกลับมารับฟังละเหมือนเดิมเถิดคุณไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ยังไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
ติงนางนาตังเนียช่างเอ่ยไม่รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ เอาวันนั้นละนอ ละนอที่จะขอติงนาง
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจของคุณ เอาเสียงไปไหนขอเสียงต้อนรับกันหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นของเรากันครับ
รายการสวัสดีบางแสน
ปริมาณขยะในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขมีปริมาณเฉลี่ยมากถึง 90 ตันต่อวัน และมากกว่า 60% เป็นขยะประเภทพลาสติกและโฟม
เราเหลือเวลาเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นสำหรับพื้นที่ฝังกลบขยะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันลดหรือคัดแยกขยะ
โฟมเนี่ยทำมาจากพลาสติกหรือโพลิเมอร์ จะส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลาง มีผลต่อตับได้นะคะ บรรจุภัณฑ์ชานอ้อย บรรจุภัณฑ์ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ
โฟมเป็นภาชนะที่มีอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับที่ชายหาดบางแสนเราจะต้องเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม 100% นะครับ
ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับมะเร็ง เลิกใช้กล่องโฟมบรรจุอาหารกันเถอะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข โครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
รายการสวัสดีบางแสน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางด้านกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแสนสุขนำโดยนางรัตนาชูกินผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งกลุ่มอสม.
และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแสนสุข ลงพื้นที่ตลาดหนองมนครับตรวจความสะอาดแผงขายสินค้าของผู้ประกอบการภายในตลาดหนองมนโดยเฉพาะฝั่งนะครับที่จำหน่ายสินค้าอาหารทะเลสดและเนื้อสัตว์ต่างๆครับที่พบว่าที่ผ่านมาผู้ประกอบการครับมักจะละเลยในเรื่องของความสะอาดและวางของขวางทางเดินและทางระบายน้ำทางกองสาธารณสุขครับจึงนำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับมาให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความสะอาดพร้อมทั้งรณรงค์และให้ความรู้ในการกำจัดลูกน้ำยุงลายกำจัดสัตว์พาหะของโรคร้ายอย่างเช่นหนูและแมลงนอกจากนั้นนะครับยังขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการห้ามนำสิ่งของใดๆก็ตามมาวางขวางทางเดินโดยอนุญาตครับให้วางได้เพียงแต่ตู้แช่อาหารเพียงตู้เดียวเท่านั้นทั้งนี้จะทำการรณรงค์ครั้งใหญ่พร้อมกันครับรวมถึงขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการภายในตลาดหนองมนอีกครั้งในวันที่ 19 มีนาคมที่จะถึงนี้
กันครับ อยากจะให้ทุกท่านช่วยกันรู้สึกสดใสรู้สึกสะอาดมากเลยแสดงว่าพ่อค้าแม่ค้าเราเนี่ย
ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุขนายสราวุธรอดอยู่รักษาการนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขครับได้เป็นประธานในการเปิดโครงการอสมแสนสุขร่วมใจสานสายใยใส่ใจโภชนาการเด็กซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุขโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมแสนสุขร่วมกันจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นซึ่งกิจกรรมนี้นะครับได้จัดขึ้นเนื่องจากทั้งสองหน่วยงานครับเห็นว่าในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองแสนสุขนั้นมีเด็กในวัยแรกเกิดถึง 5 ปีจำนวนมากซึ่งในช่วงวัยดังกล่าวครับมีการพัฒนาในด้านต่างๆอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาด้านสมองซึ่งการโภชนาการนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการพัฒนาดังนั้นทางเทศบาลเมืองแสนสุขครับจึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นเพื่อเป็นการให้ความรู้กับผู้ปกครองในการส่งเสริมโภชนาการเด็กในวัยดังกล่าวโดยมีวิทยากรนะครับจากศูนย์อนามัยที่ 3 จังหวัดชลบุรีมาให้ความรู้ในด้านต่างๆเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพในทุกๆด้านของเด็กในวัยแรกเกิดถึง 5 ปีให้มีศักยภาพที่สูงสุดอีกด้วย ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือภาพบรรยากาศนะครับของงานบางแสนย้อนยุคครั้งที่ 6 ประจำปีพุทธศักราช 2557 นะครับที่จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 21-22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับในวันนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศย้อนหลังเก็บตกกันนะครับสนุกสนานกันมากเลยใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นปีหน้าห้ามพลาดเลยนะครับจะอยู่ในช่วงเดือนนี้เนี่ยแหละนะครับเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยให้ดีนะครับสำหรับวันนี้รายการสวัสดีบางแสนของเราอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมที่มีเรื่องที่อยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนหรือแนะนำสามารถแจ้งผ่านรายการสวัสดีบางแสนของเราได้นะครับช่องทางแรกครับพิมพ์ SMS มาครับพิมพ์ TB เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วส่งมาที่ 300 ครับหรือว่าจะกดมาที่สายด่วนเทศบาลเมืองแสนสุขครับกดมาที่ 1132 และอีกหนึ่งช่องทางด้วยครับทางด้านหลังหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวนะครับกรอกข้อความที่อยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนหรือแนะนำแล้วก็ส่งมาที่เทศบาลเมืองแสนสุขครับ วันนี้ครับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการสวัสดีบางแสนกับภาพบรรยากาศงานบางแสนย้อนยุคที่เพิ่งผ่านไปนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ต้องติดตามชมกันให้ดีนะครับว่าแม็กกี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับกิจกรรมหรือโครงการอะไรดีๆของเทศบาลเมืองแสนสุขกันอีกวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล